กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องวิลัยให้โชคทุกทุกท่านครับ พบเจอกันเช้าของวันที่ 7 ครับเช้านี้วันที่ 7 มาพบมาเจอกัน นะครับ ตอนนี้ก็เวลาตี 5:30 กว่านาทีนะครับ มาพบมาเจอกัน เอาเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆนะครับแอดวิไลก็ต้อง ขออภัยนะครับ FC ทางช่องกันนะครับ เพราะว่า ช่วงบ่ายช่วงแลงแอดวิไลบ่ได้ นำเสนอตัวเลขแนวทางให้ FC ได้ติดตามกันเนื่องจากติดธุระด่วนนะครับ ช่วงบ่าย นะครับ ไป ทางอำเภอสว่างแดนดินนะครับ เมื่อวานนี้ไปทำธุระช่วงแลง ก็กลับมาดึกนะครับ ประมาณ2 ทุ่มกว่าๆกลับมาถึงบ้านนะครับ ก็เลยบ่ได้เอาตัวเลขแนวทางมาฝาก FC กันนะครับ ช่วงบ่ายๆเมื่อวานนี้ช่วงเช้าก็ได้ปล่อยไป เช้านี้นะครับ FC ถามหากันหลายนะครับแอดวิไลก็ได้ เล่น ไล่ไปหาคุณแม่เกษร นะครับ เพราะว่า FC ถามหาหลักสิบบนนะครับ ของแม่เกษร คุณแม่เกษรก็ส่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยคือกันนะครับ มื้อนี้ได้ติดตามกันแน่นอนสำหรับ FC ที่รอคอยหลักสิบของแม่เกษร นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณ คุณแม่เกษรนะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไลนะครับ ได้นำเสนอฝาก FC ทางช่องกันนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณ คุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงพูดคุยถามข่าวถามข้าวกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ เป็นยังไงอากาศ นะครับบ้านคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไง FC อยู่ ทางใดแน่ภาคใดจังหวัดใดนะครับ เอาคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ หนาวบอนะครับ หนาวบอนะครับ เช้านี้นะครับ ตามแอดวิไลเบิ้งนะครับ มื้อนี้อากาศหนาวกว่ามื้อวานนี้นะครับ อากาศเย็น อุณหภูมิต้องลดลงแน่นอนนะครับ ถือว่าเย็นก็ ทุกมื้อนะครับ แล้วก็ แอดวิไลเบิ่งข่าวจากกรมอุตุนะครับเพิ่นก็มาเตือนมาว่าจะ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ประมาณวันที่ 7 8 9 ไปนี่นะครับ จะหนาว จะกลับมาหนาวอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ในกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ อยู่ แบบ นะครับ ให้ระมัดระวังอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ รักษาสุขภาพให้ดีนะครับดูแลรักษาสุขภาพให้ดี อากาศอาจจะมีช่วงลมแน่หนาวแน่นะครับ โดยความเป็นห่วงเป็นใยจากวิลัยให้โชคนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดี กินน้ำอุ่นแอดวิไลก็จิบน้ำอุ่นนะครับ ช่วงเช้าตื่นขึ้นมานะครับ พูดคุยกันถามข่าวถามข้าวกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเข้ามาเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ ตามธรรมเนียมปฏิบัติพบเจอกันไหมก็ต้องถามข่าวถามข้าวกัน ตามธรรมเนียมนะครับ มาเบิ่งกัน หลักสิบบนแม่เกสรนะครับเพราะว่า FC ถามหากันหลาย <coughs> ครับใส่เวลาเขียนบ่โดนนะครับแป๊บเดียว แม่เกสร16 ธันวาคม ถือว่าเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับ ปีพุทธศักราช 2568 ใกล้จะจากเข้าไปแล้วนะครับ อีกบ่กี่วันครับวันนี้วันที่ 7 แล้วนะครับธันวา ครับหลักสิบบน ในวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านที่คอมเมนต์มา พูดคุยถามข่าวถามข้าวกัน นะครับ คอมเมนต์มาให้กำลังแรงใจแอดวิไล ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ เป็นอย่างมากนะครับหลักสิบบนนะครับ งวดนี้ได้มาที่นะครับ เป็นหลักสิบบนนะครับเบิ่งให้ดี ได้มาที่9 3 7นะครับ นี่คือหลักสิบบนนะครับ FC เบิ่งให้ดี9 3 7นะครับ แคปหน้าจอกันเลยนะครับ นี่คือตัวเลขแนวทางของแม่เกสร เป็นหลักสิบบน นะครับ สำหรับสุด บนชุดล่างนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะปล่อยให้แยกบนแยกล่างนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะปล่อยให้เบิ่งติดตามกันของแม่เกสร เสียงไล่ ดังติ้งต้องขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าแอดวิไล อีกเครื่องนึงชาร์จแบตอยู่ใน บ้านนะครับ ตอนนี้แอดวิไลออกมาทำคลิปอยู่หน้าบ้านตอนนี้แม่บ้านก็ยังบอกกลับมาจากสวนยางนะครับ เพราะว่าแม่บ้านนะครับกับพาไปธุระนำกัน แม่บ้านนอนดึกพึ่งออกไปช่วงตี 3นะครับ สรุป นะครับ วันที่สรุปให้วันที่นะครับ วันที่ เช้าของวันที่ 7นะครับ เช้าของวันที่ 7 ธันวาคม นี่คือมือลงแนวทางนะครับ หลักสิบบนแม่เกสรจังได้กะ มักชอบนะครับ มักเก้าจัดเก้า มักสามจัดสามมักเจ็ด จัดเจ็ดนะครับ หลักสิบมาแน่นอนมาให้เห็นหนึ่งตัวแน่นอนเป็นอย่างต่ำนะครับ เอาขอกราบขอบคุณขอบคุณแม่เกสรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอกราบขอบคุณขอบคุณ FC ที่ติดตามที่รอคอยคอมเมนต์มา อยากให้ติดตามสำนักใดคอมเมนต์มานะครับ ตอนนี้ตัวเลขแนวทาง จากท้ายงานทบานะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะ เล่นไปขอตัวเลขแนวทางจากฉบามานะครับ เพราะว่าเป็นสายของไผของมันนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับแอดวิไลนะครับ ต่อไปเป็น แนวทางคลิปที่ 2 จะเป็นของไผเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ คลิปแรกของเช้านี้เป็นของแม่เกสรนะครับ เดี๋ยวต่อไปมาติดตามกันมื้อนี้ก็คิดว่าคงจะ อาจบ่มีธุระหลายนะครับ คงจะได้ปล่อยตัวเลขแนวทาง ให้ FC ทางช่องได้ติดตามกันนะครับจะได้กะ ให้คุณพ่อคุณแม่มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ อยู่ดีมีแห้ง เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ